โอ้โห ขึ้นมาใบแรกก็เป็น10ถ้วยเลยอะ คุณรู้ไหมว่า10ถ้วยมันคือความอุดมความสมบูรณ์นะคะ การได้เจอความรักที่ดี เป็นความรักแท้ ความรักช่วงนี้ถือว่าเป็นความรักที่อยู่ในเกณฑ์ของความรักที่ดีมากนะคะ มีโอกาสได้แต่งงานนะคะ ได้มีชีวิตคู่ที่มีความสุข อาจจะต้องได้อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันจนสิ้นอายุไข เป็นความรักที่สมบูรณ์ มีครอบครัวที่อบอุ่น อะไรมันจะดีเบอร์นี้คะเนี่ย แม่หมอเห็นถึงพลังงานนะคะ ที่อยู่กันแบบครอบครัวที่มันมีความสุขมาก แม่หมอสุ่มจับไพ่นะลูกดวง คุณรู้ไหมว่าพลังงานตอนนี้ของคุณเป็นช่วงของจังหวะเวลาที่คุณจะได้เจอความรักที่ดี ความรักครั้งนี้นะคะ อาจนำไปสู่การได้อยู่ด้วยกันจนชั่วสิ้นอายุไข เต็มไปด้วย10ถ้วย มันเต็มไปด้วยความสุข ความอุดมความสมบูรณ์ การมีลูกมีหลานด้วยกันนะคะ ถ้าคุณยังไม่มีลูกด้วยกัน มีโอกาสได้มีลูกด้วยกัน หรือถ้าคุณมีลูกแล้ว มีโอกาสได้น้องหนูมาเพิ่ม แล้ว10ถ้วยนะคะ คือการทำธุรกิจการเงินนะคะ อยู่ด้วยกันเหมือนดวงคุณกับดวงเขาเนี่ยมันเข้ากันได้ มันหนุนดวงชะตาด้วยกัน ถ้าคุณกับเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยแม่หมอมองเห็นเลยว่าเนี่ย10ถ้วยอ่ะมันคือความมั่งคั่งความร่ำรวยอ่ะเนาะ เหมือนเขาเนี่ยมาเสริมเรา เราไปเสริมเขานะคะ อยู่ด้วยกันเกิดความร่ำรวย เกิดความอุดมสมบูรณ์ เกิดความมั่งคั่งความร่ำรวยในครอบครัวเกิดขึ้น แล้วมีการเงินที่10ถ้วยอ่ะ ทั้งหมดมี10ถ้วยแต่คุณคว้าหมดเลยทั้ง10ถ้วย แสดงว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่บุญคู่บารมี เป็นคู่สร้างคู่สม อยู่ด้วยกันนะคะ มีแต่การแบบเจริญงอกงามในเรื่องของหน้าที่การงานการเงิน และอาจจะทำธุรกิจครอบครัวยิ่งทำยิ่งตกหลุมรัก ยิ่งทำยิ่งรู้สึกดีมากๆ Energy ทุกวันเนี่ยที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ได้มีความสุขแบบนี้เลยก็ได้ แต่เมื่อคุณได้มาเจอเขาอ่ะ คุณมีความสุขทุกช่วงเวลา ทำงานไปมีความสุขไป นะคะ ตื่นเช้ามาเจอหน้าคนที่คุณรัก อารมณ์แบบเหมือนต้องทำอะไรร่วมกันน่ะ แล้วใช้ชีวิตแบบว่ามีความสุขในทุกๆวันที่ใช้ ด้วยกัน ทำกิจกรรมอะไรโมเมนต์ต่างๆเกิดขึ้น ใช่ใบถัดมา โอ้โห3ถ้วยอ่ะ มีโอกาสได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จที่คุณรอคอย หากคุณมีโปรเจกต์ใหญ่ๆก่อนหน้านี้ที่คุณทำลงมือลงแรงไปแล้ว แล้วเกิดได้มีหุ้นส่วนเข้ามาเนาะ เนี่ยมันจะได้รับความสำเร็จเกิดขึ้น สิ่งที่คุณรอคอยได้รับความสำเร็จอย่างแน่นอน มีโอกาสได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จที่คุณรอคอย โอ้โหไพ่เนื้อคู่หมอบอกเลยว่า10ถ้วยมันก็ดีแล้วเนาะ แล้วมาคู่กับ เนื้อคู่อีกอ่ะ2ถ้วยอ่ะ คือการหันหน้าเข้าหาคุยกันนะคะ คือการได้พูดคุยกัน การได้เจอกับเนื้อคู่โซเมตของคุณ ที่เขาเข้ามาเป็นหุ้นส่วน ในครอบครัวของคุณ เป็นหุ้นส่วนที่มีความสุขนะคะ เป็นเนื้อคู่ที่มีพลังงานเท่าเทียมกัน เขารักคุณด้วยใจบริสุทธิ์ คุณเองก็รักเขาจากใจจริง เป็นรักแท้นะคะ ที่พากันไปสู่ความเจริญความรุ่งเรือง เต็มไปด้วยความอุดมความสมบูรณ์ มีลูกมีเต้ามีเงินมีทอง The Sun โอ้โหไพ่เด็กออกมานะคะ คุณอาจจะได้เจอคู่พารวย หรือว่าเจอคู่ครองที่มีชื่อเสียงเกียรติยศ หรือหน้าที่การงานของเขาเป็นที่โดดเด่นในละแวกสังคมของเขา เป็นที่นับหน้าถือตาของใครหลายคน มีแต่คนรู้จักเขา คนคนนี้มีชื่อเสียงแน่นอน แล้วก็มาเพราะการแบบมีความสดใส มีความสดใสน่ารักน่าร่าเริง อยู่กับเขาแล้วคุณไม่เหงาค่ะ คุณอยู่กับเขาคุณจะรู้สึกสนุกสนานทุกช่วงเวลา ทุกช่วงเวลานะคะ นับต่อจากนี้เต็มไปด้วยพลังงานที่มีความสุข เต็มไปด้วยพลังงานที่อุดมความมั่งคั่ง ความสมบูรณ์ แล้วก็ที่ดีกว่านั้นก็คือจะมีเงินจะจนอะไรก็แล้วแต่ขอแค่เรามีความสุขก็พอ แต่คุณได้ทั้งความสุข ได้ทั้งอยู่กับคนที่คุณรัก ได้ทั้งงาน ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งคนที่มีชื่อเสียง มีบารมีเข้ามาอยู่ข้างกายคุณ เพราะฉะนั้นเตรียมพร้อมรับข่าวดีที่พี่ไพ่บอกกันไปได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ เพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ และสำหรับคนนะคะที่ต้องการเปิดดวงเสน่ห์น้ำเมตตานะคะ แม่หมอมีการทำพิธีกรรมจุดเทียนเสน่ห์วันที่ 23 กรกฎาคมนี้นะ ใครที่มีความรักต้องการเอาดวงชะตาของเรากับของคนรักของเรามาผูกดวงชะตาอยู่ด้วยกันในเทียนเสน่ห์ คือการเอาวันชื่อวันเดือนปีเกิดนะคะ ไปใส่ในตามตำราโหราศาสตร์ แล้วนำดวงตามโหราศาสตร์ของเรากับคนรักของเรามาผูกไว้ด้วยกัน แล้วก็ยัดไปในไส้เทียนนะคะ เป็นเทียนเสน่ห์ที่เป็นด้านความรักโดยตรงที่มีความเชื่อว่าใครจุดเทียนแบบนี้นะคะ จะทำให้ความรักของเรากับเขามีความยั่งยืนอยู่ด้วยกันตลอดไป ถ้าทะเลาะกันอยู่ก็จะทำให้หันหน้าเข้ามารักกัน แน่นแฟ้นกันปรับความเข้าใจกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดไปค่ะ ส่วนคนที่โสดนะคะ ต้องการเปิดดวงเสน่ห์นะเมตตานี้ก็ได้เหมือนกันค่ะทำให้เราได้พบเจอเนื้อคู่ ให้คนเข้าหาเราเยอะๆหรือคนที่มีหน้าที่การงานเรื่องธุรกิจนะคะ ต้องการให้คนลูกค้าเข้ามาหาเราขายสินค้าดีมากด้วยการเปิดดวงเสน่ห์นะเมตตา มีเทียนราหูนะคะ ที่บูชาเรื่องโภคทรัพย์อำนาจบารมี เน้นชนะศัตรูคู่แข่งขึ้นศาลคดีความให้ชนะนะคะทำอะไรก็ให้เกี่ยวกับการได้รับชัยชนะได้เน้นในเรื่องของอำนาจบารมี ต้องบูชาเทียนราหูนะคะ เปิดดวงอำนาจบารมี เปิดดวงชนะคู่แข่ง แล้วยังเสริมดวงด้วยการเปิดดวงมหาร่ำรวยโภคทรัพย์ค่ะ เปิดเงินเข้ามาทุกทาง เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ดีของดาวราหู ราหูจะเป็นการเสริมดวงนะคะในเรื่องของโชคลาภเงินทองอำนาจบารมีนะคะ ใครสนใจเทียนราหูก็อยู่ที่ 699 แล้วก็มีเทียนนพเก้านะคะ ที่เป็นการเสริมดวงชะตาเหมือนตุยแล้วเกิดใหม่ก็คือการเปิดดวงชะตา เปิดดวงการเงินการงานความรัก ครอบคลุมทั้งจักรวาลค่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจอยากทำพิธีกรรมจุดเทียนนะคะ รีบจองเลยนะแม่หมอปิดการโอนจองวันที่ 22 กรกฎาคมแล้ววันที่ 23 นะคะ ก็คือทำการทำพิธีกรรมจุดเทียนกันให้พวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะ รีบจับจองกันมาได้เลยนะคะ ผ่านทางแอปสีเขียวกับแม่หมอได้เลยค่ะ 24 ชั่วโมงค่ะ